ครู ท่านนายกสมาคมศิษย์เก่า ประธานคณะกรรมการสถานศึกษา ท่านนายอำเภอแม่เสรียง ท่านผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรแม่เสรียง ท่านนายกเทศมนตรีเมืองแม่โจ้ แขกถึง และรับการศึกษาได้อย่างมีคุณภาพ เกิดความเท่าเทียมทางการศึกษา เพื่อสร้างความเจริญงอกงามและเติบโตพร้อมก้าวสู่การเป็นพลเมืองที่ดี มีความรู้ มีความสามารถ ตามศักยภาพ และพร้อมที่จะเป็นกำลังสำคัญของประเทศชาติต่อไป
กันหน่อยอ่ะยิ้มมองกล้องด้านหน้าเลย
อ่า พลังหน่อยพลังหน่อย
เอาละครับสุดยอดเลยสำหรับภาพนี้นะครับขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งนะครับทั้งสามท่านยังอยู่กับผมด้านบนเวที
ค่ะ ค่ะ หนึ่งสองดีมากหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งสองห้าหกเจ็ดอ่ะขอยืดยืดมายืดมาฮึบย่อยืดตีตี จะโยกโยกมามามาต้องไปเอ๊บขวาซ้ายขวาซ้ายขวา อ้าวพอพอ วอร์มแล้วเราวอร์มด้วยกัน ออกหมัดแล้วนะคะ ชะ อ่ะ ห้า หก เจ็ด
มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตเชียงใหม่
พี่คนหาบอกขึ้นด้วยขึ้นด้วยเออมา โอเค ขวา อ่ะขอเสียง สมาชิกวิ่งมอกม่วนวันนี้หน่อยค่ะขอเสียงหน่อย อ่ะวอร์มก่อนนะวอร์มก่อน เดี๋ยวนะคะเวลาเราออกกำลังกายนะคะก็วอร์มก่อนนะ
วิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตเชียงใหม่นะครับในโอกาสนี้เรียนเชิญ วี ไอ พี ของเรานะครับได้ร่วมลุกขึ้นแล้วก็ออกกำลังกายพร้อม
เสียงมาพร้อมเชือกเชือก ลุก ลุกมาเสียง เออ เชือก
อยู่ในตัวมีความเข้มแข็ง อยู่ภายใน เพียงแต่ ด้อย